สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motor โ o มที e ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์และเครื่องจัก,กรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาไปชมกันกับแทรกเตอร์รุ่นที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคูโบต้าซึ่งเพิ่งเปิดตัวในปี2026กับคูโบต้า MU4501 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ ยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความทนทานประสิทธิภาพและความคุงค่าถ้าใครเคยติดตาม m u ่5 0ยูรุ่นก่อนหน้าน,นี้จะรู้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่ถูกเลือใช้กันอย่างแพร่หลายใน มองจากภายนอกคูโบต้า MU4501 2026มาในโทนสีใหม่ที่โดดเด่นโดยเฉพาะสีแดงที่ทำให้ดูแข็งแรงและทันสมัยกว่าเดิมการออกแบบไฟหน้ากระจังหน้าและเส้นสายตัวถึงได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้มีความดูดันและสื่อถึงพลังการทำงานที่มากขึ้นตัวรถมีมิติที่สมดุลไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปเหมาะกับการใช้ ไรมาซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในแรงเกษตรขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่จุดเด่นคือระบบเขาไม้ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทําให้มีแรงติดสูงและรอบ่งสรงจนให้ทําง,งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกาันไม่ว่าจะเป็นดินนุ่มดินแข็งหรือื้นที่ลาดชาันระบบส่งกาลัง นอ,นอกจากนี้ยังมีมาตรฐานเรียลีที่มีความปลอาการใช้งานางนายยงในระยะยาวเมื่อพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันรุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงระบบจ่ายเชื้อเพลิงและระบบควบคุกมการเผาไหม้ทำให้สามารถประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนหน้าในขณะเดียวกันยังคงรักษากำลังการทำงานได้เต็มที่ถือว่าเป็นจุดที่คูโบต้าให้ความสำคัญเพื่อลดต้นทุนการทำงานให ับหรือที่นั่งคนขับได้รับการออกแบบใหม่ให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์มากขึ้นบอกนั่งนุ่มสบายสามารถปรับตำแหน่งได้ตามสรีระของผู้ใช้งานพวงมาลัยบังคับเลี้ยวออกแบบมาให้จับถนัดมือและมีรัศมีการหมุนที่เหมาะสมคอนโซลควบคุมต่างๆถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายมองเห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นาตรวัดรอบเครื่องยนต์มาวัดความเร็วและสัญ,ญญาณไฟเตือนต่างๆ นอกจากนั้นคูโบ t a MU45012026 ยังมาพร้อมระบบไฮดรอนิกที่มีแรงยกสูงรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลายชนิดเช่นผาลอดไฮรตารีหรือเทรลเลอร์ทำให้สามารถใช้งานได้หลกากหลายรูปแบบตามความต้องการของเกษตร,รกรไทยจุดเด่นอีกอย่างคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นเพราะคูโบต้าได้ออกแบบให้จุดตรวจเช็คต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายเช่นฝาเปิด ช่ที่เปิดกว้างเิินเตอร์น้ำมันและกรองอากาศที่เปลี่ยนได้สะดวกเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ถูกเลยรถแทรกเตอร์รุ่นนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานระบบเบรกได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะที่บรรทุกหนักหรือวิ่งบนพื้นผิวที่ลื่นถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันคูโบต้ MU450 26ถือว่ามีความคุ้มค่าสูงด้วยราคาที่ไม่เกินเอื้อมแต่ได้เครื่องยนต์ที่ทนทานร,ระบบเกียร์ที่ใช้งานง่ายและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรส่วนใหญ่ต้องการจริงๆอีกสิ่งที่ทำให้ MU 4501แตกต่างคือชื่อเสียงของคูโบต้าในด้านบริการหลังการขายเพราะมีศูนย์บริการ